ขอเชิญชวนผู้สนใจทุกท่านนะคะ มาร่วมวิ่งกับเราพระพุทธบาท Hero Run นะคะ โรงพยาบาลเราครบรอบ หกสิบหก ปีค่ะ เพื่อมาต่อลมหายใจให้ผู้ป่วยยิ้มได้ค่ะ
ขอเชิญร่วมงานพระพุทธบาทฮีโร่รัน สองพันยี่สิบสอง ก้าวที่ หกสิบหก เพื่อส่งต่อลมหายใจให้ทุกคนกลับมายิ้มได้ แล้วเจอกันนะครับ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ